ประกันภัยไมโครอินชัวรันส์หรือประกันภัยรายย่อย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกออกแบบขึ้นมาให้เหมาะกับทุกสาขาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับรวมถึงประชาชนทั่วไป ที่ไม่สามารถเข้าถึงประกันภัยแบบดั้งเดิมได้ ให้มีโอกาสได้เข้าถึงประกันภัยได้ง่ายขึ้น และเป็นเครื่องมือบริหารความเสี่ยง ช่วยสร้างหลักประกันให้กับผู้เอาประกันภัยและครอบครัวได้ครับ ซึ่งปัจจุบัน ประกันภัยแบบไมโครอินชัวรันส์เรามีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เช่น กรมธรรม์ประกันอัคคีภัยที่อยู่อาศัย กรมธรรม์ท่องเที่ยวสุขใจ กรมธรรม์ข้าวนาปี กรมธรรม์เพื่อคนพิการ ประกันอุบัติเหตุเป็นต้น และใน EP นี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับในเรื่องของประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบไมโครอินชัวรันส์กันครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าในเรื่องของการประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบไมโครอินชัวรันส์เรามารู้กันก่อนว่าอุบัติเหตุคืออะไร คำว่าอุบัติเหตุ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน จากปัจจัยภายนอกร่างกายทำให้เรา นะครับบาดเจ็บ สูญเสียอวัยวะ เสียชีวิตหรือแม้แต่กระทั่งทุพพลภาพ หลังจากที่เราทราบความหมายของอุบัติเหตุกันแล้ว ตอนนี้เราจะมาดูกันว่าผลประโยชน์และความคุ้มครองของการประกันอุบัติเหตุมีอะไรกันบ้าง 1. การสูญเสียชีวิต 2. การสูญเสียอวัยวะ 3. ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง โดยความหมายของคำว่าทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงนี้คือไม่สามารถประกอบหน้าที่การงานทั้งในอาชีพปัจจุบันและอาชีพอื่นๆได้ในระยะเวลาไม่น้อยกว่า 12 เดือน หรือตามแพทย์สั่ง ต่อไปเราจะพูดเรื่องความคุ้มครองของประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบไมโครอินชัวรันส์ซึ่งมีด้วยกันดังนี้ 1. การเสียชีวิตสูญเสีย มือ เท้า สายตา หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงเนื่องจากอุบัติเหตุในวงเงินสูงสุด 100,000 บาท 2. การเสียชีวิต สูญเสีย มือ เท้า สายตา หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงจากการถูกฆาตกรรมลอบทำร้าย อุบัติเหตุขณะขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ในวงเงินสูงสุด 50,000 บาท 3. ผลประโยชน์ค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพ กรณีเสียชีวิตจากการเจ็บป่วย โดยมีระยะเวลารอคอย 120 วัน ในวงเงิน 10,000 บาท ทั้งหมดนี้คือความคุ้มครองของประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบไมโครอินชัวรันส์ด้วยเบี้ยประกันเพียง 200 บาทต่อปี ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขการรับประกันภัยสำหรับประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบไมโครอินชัวรันส์กันว่ามีเงื่อนไขการรับประกันภัยอะไรบ้าง 1. รับประกันภัยได้ตั้งแต่อายุ 20 ปีบริบูรณ์จนถึง 60 ปี 2. สามารถรับประกันภัยได้ในทุกๆขั้นอาชีพ และ 3. ลูกค้า 1 ท่านสามารถซื้อประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบไมโครอินชัวรันซ์ได้จากทุกๆบริษัท ไม่เกินท่านละ 2 ฉบับ หากซื้อเกินกว่า 2 ฉบับ ลูกค้าจะได้รับความคุ้มครองจากกรมธรรม์2ฉบับแรกเท่านั้น แต่ก็ยังมีข้อยกเว้นที่ผู้เอาประกันภัยควรทราบสำหรับประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบไมโครอินชัวรันซ์ 1. การกระทำของผู้เอาประกันภัยที่อยู่ภายใต้สารเสพติด หรือฤทธิ์ของสุราที่มีระดับแอลกอฮอล์ตั้งแต่ 150 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป 2. การฆ่าตัวตาย พยายามฆ่าตัวตาย และทำร้ายร่างกาย 3. การได้รับเชื้อโรคเว้นแต่การติดเชื้อบาดทะยักโรคกลัวน้ำซึ่งเกิดจากแผลที่ได้รับมาจากอุบัติเหตุ 4. การแท้งบุตร โดยให้ความคุ้มครองเฉพาะบาดแผลที่เกิดจากอุบัติเหตุเท่านั้น 5. สงคราม การลุกราน จลาจล และการนัดหยุดงาน 6. อาวุธนิวเคลียร์ การแผ่รังสี หรือกัมมันตภาพรังสี 7. ขณะที่ผู้เอาประกันก่ออาชญากรรม ขณะที่ถูกจับกุมหรือหลบหนีการจับกุม 8. ขณะที่ผู้เอาประกันปฏิบัติหน้าที่เป็นทหาร ตำรวจ หรืออาสาสมัคร และเข้าปฏิบัติหน้าที่ในสงครามหรือปราบปราม 9. การก่อการร้าย สำหรับการพิจารณารับประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบไมโครอินชัวรันซ์เราใช้เอกสารเพียงแค่สำเนาบัตรประชาชน พร้อมทั้งระบุชื่อผู้รับผลประโยชน์ ซึ่งผู้รับผลประโยชน์นี้ได้แก่ คู่สมรส บิดา มารดา บุตร หรือพี่น้องร่วมบิดามารดา หากไม่มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สามารถใช้สำเนาใบขับขี่ หรือสำเนาบัตรประจำตัวข้าราชการ โดยระบุวันเดือนปีเกิดอย่างชัดเจน ในส่วนของการเตรียมเอกสารในการเรียกร้องค่าสินไหมจากบริษัทประกันภัย ต้องดำเนินการแจ้งบริษัทประกันภัยโดยไม่ชักช้า และส่งเอกสารภายใน 30 วัน ซึ่งมีกรณีดังต่อไปนี้ กรณีเสียชีวิต เอกสารที่ใช้ในการเรียกร้องค่าสินไหม 1. สำเนาใบมรณบัตร 2. สำเนาใบชันสูตรศพ หรือสำเนาใบรับรองการเสียชีวิตจากโรงพยาบาล 3. สำเนาบันทึกประจำวัน และ 4. สำเนาบัตรประชาชนของผู้รับผลประโยชน์ กรณีสูญเสียมือเท้า สายตา หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง เอกสารที่ต้องใช้ในการเรียกร้องค่าสินไหม 1. ต้นฉบับใบความเห็นจากแพทย์ 2. สำเนาบันทึกประจำวัน 3. สำเนาบัตรประชาชนของผู้เอาประกันภัย กรณีเสียชีวิตจากการเจ็บป่วย เอกสารที่ต้องใช้ในการเรียกร้องค่าสินไหม 1. สำเนาใบมรณบัตร 2. สำเนาใบรายงานจากแพทย์ 3. สำเนาบัตรประชาชนผู้รับผลประโยชน์ เห็นไหมครับ ว่าประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบไมโครอินชัวรันนั้น มีความคุ้มครองครอบคลุมมากขนาดไหน เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ประกอบอาชีพอะไร ก็สามารถมีความคุ้มครองให้กับตัวเองและครอบครัวได้ และสำหรับ EP ถัดไปนะครับ เราจะพบกันในหัวข้ออะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ